ซอย กาลุงครับปากซอยมีเซเว่นครับ ซอยกาลุงที่ 7 ถนนซอย 7 ตรงนี้มีตอนวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้จะมีตลาดนัดตอนเช้า ของกินลืมล่ำ เข้าไปไม่ไกลนะครับ ใกล้ความเจริญใกล้ตลาด มีใกล้ธนาคารธกส.นี้เทศบาลตำบลเมืองกาลุงนะครับ ตำบลกาลุงจะเป็นเขตเทศบาลนี่เราอยู่ในเขตเทศบาล เนี่ยครับที่นี่ตรงไปออกไปทะลุได้หมดเลยนะเนี่ยออกไปห้วยคด ออกไปลานสักไปได้หมด นี่ดูท้องฟ้าสดใส มีเมฆด้วย ไม่มีฝุ่น อากาศดีวันนี้ เดี๋ยวเราไปถึงที่ดินกัน ดูที่ดินกันนะครับ มาจากกรุงเทพไม่ไกล 200 กว่าโล ขับมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ตอนนี้ที่ดินยังราคาจับต้องได้นะในอุทัย ต่อไปก็จะราคาแพงขึ้นละเพราะว่า มันมีถนน4เลนเข้ามา เส้น333นี่จะเป็นถนน4เลนละ สร้างไป จะไปถึงบ้านไร่ถึงโลตัสหนองฉางนะ นี่เราขับตามรถ เจ้าของที่อยู่ <laughs> เจ้าของที่ดินนี่ดูนี่ บรรยากาศรอบข้างสวยงามอลังการ นี่ไร้ฝุ่น PM 2.5 นะครับ ดูถ้าท้องฟ้าแบบนี้มันไม่มีฝุ่น เนี่ยมีเมฆสีฟ้าอย่างเงี้ย นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ ในกรุงเทพนะโอ้ยนี่ฝนตกอะนี่มันหมอกหรือฝุ่นหรือเมฆหรือฝนนี่อันนี้นี่เมฆ เนี่ยนะท้องฟ้าเนี่ยสีฟ้าเนี่ย เนี่ย ครับ ที่ดินติดถนนนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ตำบล กาลุงนะครับ อยู่ซอยกาลุง7นะครับปากซอยมีเซเว่นนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่กว่านะครับ นี่ครับ แปลงนี้มีอินทผลัมนะครับ นี่นะครับมีกล้วยครับ
อันนี้จะปลูกกล้วยมะลิอ่องเลย
กล้วยพันธุ์มะลิอ่องครับ
เจ้าของก็ดูแลไม่ไหว
ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับมีบ่อบาดาลด้วยนะครับ1ลูก นี่จะติดถนนสาธารณะนะครับด้านข้างติดสาธารณะด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับที่เราเข้ามานะครับ
มันเป็นไม่ชอบทางนู้นฝั่งนี้
อ๋อปลูกกล้วยไว้เต็มเลยนะครับพันธุ์มะลิอ่อง พันธุ์มะลิอ่องอร่อยนะครับเป็นกล้วยพันธุ์ดี
ต้องแต่งเฮียเขาไม่มีอะไร
เนี่ยโอ้โหไฟฟ้าลงไว้จน
ไปถึงบ้านข้างในจะมีบ้านหลังเขาจะมีบ่อบาดาล
ถึงสุดเลยถึงบ้าน ข้างในมีบ้านหนึ่งหลังบ่อบาดาลหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันนะครับ อากาศดีครับเนี่ยตอนนี้ ฝนเพิ่งตกไปนะครับมีวิวภูเขาสวยๆเดี๋ยวเราจะให้ไปดูภูเขาด้านหลังกันนะครับ ท้องฟ้าดีมากวันนี้ท้องฟ้าสวยปลองโปร่งครับ ไม่เหมือนกรุงเทพตอนนี้ฝุ่น PM เยอะมาก นี่ครับมาซื้อที่อยู่ที่ตำบล การลุงอำเภอบ้านไร่เป็นเขตเทศบาลนะครับความเจริญถึงตอนวันอาทิตย์มีตลาดนัดตอนเช้านะครับ ตลาดนัดนี่ของกินตลอดเลย ซ้ายขวานี่ราคาถูกชาวบ้านมาขาย อาหารอร่อยครับ ผมมาเดินดูแล้วครับ มีตลาดนัด เป็นเทศบาลอยู่ใกล้ศาลเจ้าแม่กาลุงนะครับ ห่างจาก ตัวถนนสาย333นี่ประมาณ7กิโลนะครับ แต่แปลงเรานี่26ไร่นี่ติดข้างหน้าแปลงติดถนนลาดยางนะครับ นี่นะครับเนี่ยสวนกล้วย เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกัน ถนน333ก็ตอนนี้กำลังทำเป็นถนน4เลนอยู่นะครับ ตั้งแต่ อำเภอบ้านไร่ไปถึง หนองฉาง
ออก
ออกเส้นสุพรรณนครสวรรค์ไปหมดแล้วครับ
ออกเส้นสายใต้ก็ได้นะ
ครับ แปลงนี้น่าสนใจมากเพราะว่า
ดินดี
มัน วิวภูเขาเนาะแล้วได้มีบ้านด้วยแล้วก็มีสวนอินทผลัมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ
มีบ้านเราจะปลูกสเปคใหม่ปลูกได้เลยเขาจะปลูกเป็นโรงเก็บเป็นเก็บ
ครับ
เป็นชั่วคราวเลยเป็นห้อง
เดี๋ยวราคาเราจะบอกท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไฟฟ้านี่นะครับมีโอ้โหลงทุนไว้เยอะมากครับเสาไฟฟ้านี่ นี่ครับ
400 กว่าเมตรครับประมาณ450เมตร
ครับ นี่ครับ วิว
จะเป็นที่ว่างเปล่าที่จะทำอะไรได้
นี่ครับอันนี้เมื่อกี้นี่ผ่านมาเป็นสวนกล้วยนะครับมีบ่อบาดาลหนึ่งลูกนะครับอันนี้เป็นสระเล็ก
ดึงน้ำจากบ่อบาดาลมาพักไว้แล้วก็
ๆครับ
รดน้ำ
นี่บ่อบาดาลอยู่ตรงนี้แล้วครับแล้วก็จะดูดน้ำมาพักไว้ก่อน แล้วค่อยไปรดน้ำต้นไม้
ท้ายแปลงไปแล้วก็จะออกเส้นบ้านไร่ได้หมดแล้วก็ออกไปอำเภอห้วยคดไปได้
ทะลุถึงกันได้หมดเนาะเป็นถนนดีอย่างดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับลาดยางตลอดเลยครับหรือจะข้ามไปตรงนู้นไปก็ไปอำเภอตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่นะครับข้ามเขาไปนู่นนะครับแต่เนี่ย
อืม อืม ครับ ตรง
บรรยากาศตอนนี้
เนี่ยสวยงามครับ
ต้นไม้ก็ฝนเริ่มตกกับต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้ว
นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับท้องฟ้า สวยงามครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยครับ น่าอยู่ครับเนี่ยครับ
อากาศเราร้อนลมยังโกรกเย็น
ครับ ที่เรามานี่ตอน เกือบใกล้เที่ยงแล้วเนี่ยครับ
อากาศยัง
อากาศยังไม่ร้อนมากนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับ
เดี๋ยวจะมาปลูกบ้านเสริมแล้วจะปลูกทุเรียนอะไรเสริมนี้ได้หมดแล้วพี่มันเหมาะกับ การปลูกทุเรียนด้วย
นี่ครับนี่กำลัง
อันนี้คือต้นอินทผลัม
โอ้โหสวยมากครับ
มี50 ต้น
โอ้สวยสวยสวยนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเราซื้อนี่คุ้มมากนะครับได้สวนอินทผลัมนี่ให้ผลผลิตแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
ให้แล้ว เนี่ยก็เคยไปขายหวานหวานที่กินแล้วหวานมาก มันพันได้ก็ต้องตกสารเดียว เฮียก็ทำร่องน้ำ
โอ้แต่เขาทำสวยนะ ดูดิ นี่เขาวางระบบน้ำดีมากเลย
อันนี้เราปลูกทุเรียนเสริมก็ได้ครับ
โอ้ สวยสวยครับสวย เนี่ยแล้วข้างหลังเป็นวิวภูเขาโอ้สวยสวยครับสวย อันนี้เป็นทางสาธารณะหมดเลยนะ
อันนี้เฮียเขาเปิดเดี๋ยวต้องถามเฮียเขาไม่รู้เปิดร่วมกันแล้วใช้ร่วมกันหรือว่าเป็นเปิดเป็นทางสาธารณะต้องถามเฮียครับแต่อันนี้มันเข้าได้มันมีสองฝั่งฝั่งนู้นก็เข้าได้ครับเข้ามาบ้านหลังใน
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อก็คือทางสาธารณะ
มีทางเข้าสองฝั่ง
ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ก่อนก็จะเขาจะปลูก องุ่นแล้วก็มาปลูกอะไรนะ
ครับ
ไอ้ สวนในเนี่ยดอกดาวเรืองที่ยังเคยมาช่วยเฮียเขาทำก่อน
อืม
ขายเขาไปเมื่อ4 ปี
แต่ดินดีมากเลยนะเนี่ย
ได้เป็นดินภูเขาเลยเนี่ยมันเหมาะจะปลูกทุเรียนหรืออะไรเสริมได้เพราะอย่างน้ำบาดาลมันพอนะเฮีย
โอ้จุดบ่อบาดาลบ่อเดียวได้ไหม
เฮียก็จบ ใช่ที่บ่อเดียว
อืม
ถ้าเราจะถ้าเกิดเราจะทำเกษตรเสริมแล้วก็ บ่อบาดาล ที่เราจะทำเพิ่มเติมไม่ได้เราก็ทำข้างบนเป็นเนินสูงเราจะปลูกบ้านตรงนู้นก็ได้สวย
โอ้ถมไว้แล้วเนาะ
ด้านหลังมันจะเป็นในนี่เขาปลูกไผ่ทั้งหม่อนไว้กับไผ่หวานเนี่ย
โอ้
ด้านหลัง
มีไผ่ด้วยนะครับ
เนี่ยเฮียเขาเดินไปมันเขากะจะปลูกบ้านอย่างนี้
โอ้โห
คือเป็นบ้านแบบเป็นโรงแล้วคนงานก่อนเนี่ยคนงานที่มาเก็บดอกดาวเรืองด้วยอะไรก็
นี่ดูมะม่วงกำลังออกเลยนะครับนี่ โอ้ นี่มะม่วงม่วงอะไรอะพี่โหดกจัง
อันนี้มันน่าจะเป็นมะม่วงแก้วมะลิแก้วพันธุ์อะไรต้องถามเฮีย
โหนี่
เนี่ย
ดอกไม้นี่ นะครับมีบ้าน
จะปลูกบ้านแล้วปลูกสวนทุเรียนเนี่ยทุเรียนเสริมก็ได้ถ้าจะปลูกบ้านเข้าปลูกดำเนินเนี่ยเพราะเฮียเขาทำไฟมาเขากะว่าจะปลูกบ้าน
อันนี้เป็นบ้านนะครับเราขายพร้อมบ้านด้วยนะครับ บ้านพร้อมที่ดินพร้อมสวนผลไม้ อันนี้เป็นด้านหลังแปลงแล้วเนาะ
ใช่อันนี้เป็นบ้านเฮียเขาจะปลูกแบบชั่วคราวไว้อยู่ทีนี้เราเกิดเราอยากจะปลูก
เออ
ตามสไตล์เราเราก็ปลูกเนี่ยเขาเห็นตรงนี้มันมีทางเข้ามาจากตรงนู้นฝั่งได้เลยเพราะเฮียก็ทำมา
โอ้ อ่า
คือก็งบใช้งบไปทำไปเยอะ
นี่ก็ทำถนนเข้ามาสามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับอันนี้เป็นบ้านอาศัยอยู่อาศัย
สองฝั่งเลยครับที่เข้ามาด้านใน
ครับ ร่มรื่นครับเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรครับหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย
ได้ครับจะมาปลูกอนาคตจะมาปลูก
นี่
บ้านใหม่
ตรงนี้จะเป็นเนิน
ใช่ครับ
ที่จะสูงหน่อยครับตรงนี้ นี่ก็ยังอยู่ในพื้นที่เรานะครับ26 ไร่
ด้านหลังนะปลู
ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีไผ่ อะไรเนี่ยได้วิวเห็นวิวเขานะครับ สบายเลยนะครับปลูกเนี่ยถ้าปลูกบ้านตรงนี้นะพี่เนาะ
ใช่
โอ้โหวิวสวยเลยเนี่ยมันสูงด้วย
แล้วหันหน้าไปเราหันหน้าไป
โอ้โหเห็นวิว
ถ้าพูดไปเป็นเทเลสอ่ะ
เห็นวิวรอบเลยอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราปลูกบ้านตรงนี้นะพี่โอ้โหตรงนี้เหมาะมากเลยครับ
ใช่ใช่ดูข้างหลังเป็นไผ่เฮียเขาปลูกไผ่ไว้
โอ้อันนั้นก็ยังอยู่ในที่เราอยู่
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
พันต้นสด
อันนี้ไผ่พันธุ์ซางหม่นนะครับโอ้โห
ไผ่แซลมอน
ไผ่นี่ไผ่ซางหม่นนี่ก็
มันจะลำใหญ่ๆแล้วมันเป็นไอเป็นอะไรนะไผ่ที่ไปทำพื้นเนี่ยเป็นไม้ไผ่เศรษฐกิจ
เป็นพืช
กินหน่อได้ด้วยแล้วก็เป็นไอ้
หน่อก็กินได้ต้น
ลำต้น ลำต้นไปทำมาเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เนี่ยมัน
โอ้โห เยอะมากนะครับ โอ้โห ปลูกสวยจัง เนี่ย
มีลำยังไม่โตนะ
ปลูกเป็นแถวเป็นแถว
เพราะลำโตๆแล้วนี่
โอ้โห
ตรงนั้นที่ตรงนั้นเขาทำลำเพราะว่าจริงๆไผ่ตัวนี้มันลำมันจะใหญ่มากใช่ไหม
อืม
มันที่ต้องเรียก
นี่ก็อีกไม่นานแล้วเนี่ย
ใช่
เนาะ อีกไม่นานก็ใช้ได้แล้วเนี่ยตัดขายได้แล้วครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไรยังไผ่ มันจะมาทำอะไรกันตรงนี้ทำเป็นสวนทุเรียนทำโละทำใหม่ก็ได้
นี่ก็เนี่ยปลูกไผ่นี่แหละโอ้โหเนี่ย
นะ
คุ้มแสนจะคุ้มครับ26
ตอนนี้ไฟฟ้า
ไร่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับนี่ โอ้โหดูเฉพาะไผ่นี่ก็ประมาณ3 ไร่แล้วมั้งเนี่ย
เฮียก็ทำรู้สึกจะทำทาง ด้านข้างครับขนาบข้างไปด้วยนะฝั่งนั้นฝั่งทิศตะวันตก
โอ้โห สวยครับสวยแปลงนี้
ประมาณ 4 ไร่เลยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย4 ไร่ได้
แปลงนี้สวยมากครับ
ดินดีนะนั่นเอง
ครับดินดีดินดีดินดี
ดินเป็นดินเขา
นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูดินนะครับเนี่ยดินร่วนโอ้โหปลูกอะไรก็งาม
เป็นดินร่วนดินเขาครับดินเขา
ดินภูเขา เนี่ยนี่เขาปลูกอันนี้เจ้าของเดิมเขาปลูก ไผ่ซางหม่นอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ย ไปหาที่ไหนได้ครับนี่26 ไร่ครับ เอาผมบอกราคาไปเลยแล้วกันนะครับ ราคาไร่ละ 270,000 บาทนะครับ
โอนฟรี
ครับค่าโอนฟรีนะครับ โฉนดครุฑแดงครับ
เนี่ยเขาสุขภาพไม่ดีเขาต้องไปหาหมอหลายโรคเป็นโรคหัวใจด้วยอะไรเนี่ยมันอยู่ไกลแล้วก็
อืม
แฟนกับลูกเขาอยู่นู่นเขาก็เลยจำเป็นต้องขายเพื่อไปอยู่ใกล้หมอไปหาหมอใกล้ด้วยแล้วก็สาเหตุที่ขายไม่อะไรแกก็เสียดาย
อ๋อ
เนี่ยจากไผ่ทั้งหมดถ้ามันโตมากๆเดี๋ยวมันก็ลำใหญ่
ดูดิ ดูดิ อันนี้ลำใหญ่แล้วครับนี่โตอันนี้ปลูกก่อน
เห็นไหม
นี่นะครับ ซางหม่น เนี่ยครับ
อันนี้มันไผ่เศรษฐกิจ
เนี่ย
เนี่ย
ไม้ไผ่เอาไปใช้ประโยชน์ได้หน่อก็กินได้เนี่ยตัดเอาไปแล้วเนี่ยครับ
เป็นสวนสนเขาชื่อว่าสนทำสองสองเคยซื้อกินอยู่แถวบ้านอ่ะปลูกก่อนนะไอ้ความที่แบบ มันเป็นอะไรผลไม้
อันต่างพันธุ์กันมันก็คนละรสชาติกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้ยาสุวีมันก็หวานติดฝาดไอ้นี่ติดฝาดหน่อยหวานแต่ติดฝาด
อันนี้พันธุ์อะไรนะเบอร์
อันนี้ไม่ใช่นู่นเบรมเบรม
เบรม
เบรมเบรมเบรมมีอยู่4-5 ต้นแล้วก็นู่นดาวเจริญผลนู่นอร่อยที่สุดเลยนี่มันไม่หน่อ
อ๋อเนี่ยแท้หน่อเนี่ยเหรอเฮีย
นี่นะต้นนี้ดาวเจริญผลนี่อร่อยมาก
อย่างนี้ต้องไงต้องตอนเหรอ
ต้องตอนนี่ต้องตอน
เรา
2 ปี
2 ปีถึงตอนเนี้ย
ได้ แล้วตอนนี้ไม่ออกราก
อ๋อ
เมื่อก่อนมีหน่อดินเนี่ยขุดไป7 หน่อแล้วมันตาย
แต่นี่ไม่ออกอีกเลยนะเฮียหน่อดิน
ไม่ออก3 ปีออกไม่ออก3 ปีขุดออกมาก็ไม่มีแล้ว
ถ้าเราเอาไว้จะหน่อมันก็จะแทงหน่อใหม่ใช่ปะ
มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ต้องต้นเอาต้นใหม่ไปปลูกเยอะตรงนี้แทงหน่อ
อ๋อถึงจะมีหน่อ
ใช่ใช่ไอ้นี่ไม่มีแล้วหมดแล้ว ไอ้บนเนินนู่นอ่ะ มองอ่ะ360 องศาเลย
ครับเห็นแล้วครับหน้าทับสวยมากครับ
สวยมาก
ทำบ้าน แค่แบบเป็นมีอะไรเทเลส ครับแล้วก็มองวิวเห็นป่าไผ่
ผมยังไม่อยากขายด้วยซ้ำไม่มีใครมาอยู่ลูกๆมันก็ไม่เอา
โอ้เนี่ยมีอินทผลัมพร้อมเลยเนี่ย มีป่าไผ่ซางมน มะม่วง พูดถึงมันก็ขับเข้ามาก็ขับมาชิวๆเนาะไม่ได้ไกลอะไรมากมายถนนก็ดีอยู่ ที่เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะครับ26ไร่เศษครับ ติดถนนลาดยางครับหน้าแปลง น้ำไฟพร้อมมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ข้างหลังเป็นป่าซางหม่นนะครับมีมะพร้าวน้ำหอม มีกล้วยอยู่หน้าแปลงนะครับ นี่เดินระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด26ไร่เศษนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เห็นวิวภูเขานะครับนี่ครับ มันมีที่ดอนอยู่ข้างบนนะครับสร้างบ้านได้เลยครับ วิวสวยมากครับ พื้นที่มีเยอะครับ ตรงนี้เอาไว้ปลูกทุเรียนก็ได้ครับนี่ครับ ช่วงนี้ครับไว้ปลูกทุเรียน ใกล้ภูเขาครับดินดีดินร่วนครับ ดินดีมากครับ
บ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดิน
พร้อม
ตำบลกาลุง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ยังไม่มอง
เนื้อที่ทั้งหมด
ถ่ายรูป
26 ไร่เศษ
ใช่มุมสูงมันจะประกอบกัน
ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม วิวเขาสวยงาม
จะน่าซื้อพี่
โฉนดครุฑแดง มีสวนผลไม้เป็นอินทผลัมหลายพัน มะพร้าวน้ำหอม วิวเขาสวยงามมากนะครับ อินทผลัมนี่
อันนี้ใบย่านางเมื่อกี้นะ
ขายได้แล้วครับ
ย่านาง
บรรยากาศดีครับ ครับมา รีวิวนะครับ แปลงที่ดิน อำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานี เนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่เศษนะครับ อยู่ในตำบลกาลุงนะครับ เทศบาลตำบลกาลุงเข้าในซอยกาลุง 7 นะครับ ขับเข้ามาประมาณ 7 กิโล หน้าแปลงติดถนนลาดยางนะครับ ที่ดินนี้พร้อม ทุกอย่างครับ นี่อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือไผ่ซางหม่นนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจ กินได้ทั้งหน่อลำต้นใช้ประโยชน์ได้นะครับ ปลูกกันเป็นแถวเป็นแถวไว้เลยนะครับ เจ้าของปลูกไว้ เนี่ยครับ เข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มีป่าไผ่ซางหม่น
ข้างหน้าจะมีสวนอินทผลัมและสวนกล้วยนั่นด้วย
ให้ ครับ เดี๋ยวมีบ้านอีกแล้วก็มี กล้วยน้ำว้าอยู่หน้าแปลงติดถนนกล้วยพันธุ์ มะลิอ่องนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวเราจะให้ไปดู ต้นอินทผลัมที่กำลังให้ผลนะครับ สวยมากเลยนะครับ เจ้าของทำไว้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยมากครับน่าอยู่แล้วก็เป็น มีทางเนินนะครับที่
ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมขังน้ำท่วมที่นี่ไม่มีประวัติน้ำท่วม
สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะมากครับแถวนี้ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วม ตรงนี้อยู่ใกล้ภูเขาด้วย โอ้ แปลงนี้สวย
ถ้าปลูกบ้านตรงนี้ลมมันจะโชยดีเนาะแล้วก็ปลูกไอ้นี่เสริมปลูกต้นไม้เสริมข้างๆบ้านเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ นี่ครับ
มันจะปลูกเป็นเทิร์นเลยข้างบนมองเห็นวิวเขาล้อม360
ก็ นี่
องศา
ใช่ครับ
เนี่ยตรงนี้สามารถปลูกบ้านได้อีกเลย
เจ้าของเขาชอบต้นไม้นะครับ เนี่ยเขาปลูกไว้ต้นไม้แซมต้นสักก็มี นี่
เขามีทั้งหมด
ต้นแค
ส่วนบ้านเราเขาเรียกผักซึกเนี่ยแต่ภาษานี่เขาเรียกอย่างเขาเรียกต้นอะไรที่แต่ชาวบ้านเขาเรียกผักซึกเนี่ยแต่มันก็ผักซึกป่าและอะไรเนี่ย
ใช่ไหม โอ้
มันเหมือนก็ดูเนี่ย
สวยมากครับเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ยครับสูงเนี่ยเหมาะมากครับปลูกบ้านนะครับ
เนี่ยจริงๆมันวิวภูเขา360 องศาเนี่ยอาจจะมีต้นไม้บางเนี่ยอย่างเนี้ยสมมติมาเรามาเนี่ย
เนี่ยก็ตัดต้นกระถินออก
เลยก็ตัดออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะเห็นวิวเขานะครับ
ไว้ ใช่ทีนี้เราไป
เนี่ย
ล่อให้มาทำ
สวยมากแล้วก็มีวิวป่าไผ่ที่เราปลูกเอาไว้นะฮะ
เป็นเตียนอ่ะ เหมือนครับปลูกบ้านอยู่แต่เนี้ยสุดหรูเลย
เนี่
ผมมาทำรีสอร์ททำเป็นพักเผื่อเพื่อนมา
ยบ้านเนี้ย
เที่ยวมาพักนะครับบรรยากาศ
สวยมากครับบรรยากาศดี
แล้วขนาดเดือนนี้เป็นเดือนหน้าร้อนนะครับที่สุดๆเนี่ยอากาศยังไม่ร้อนนะคือร้อนแต่มีลมโชยมา
เนี่ย นี่เรามาตอนเที่ยงนะครับ อากาศดีครับ ไม่ร้อนนะครับ มีลมพัดตลอดครับ นี่ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับมีบ้านอยู่
บ้านชั่วคราวก่อนจะมาปลูกบ้านเสริมก็ได้
มีบ้าน ครับอันนี้เป็นบ้านที่ เอาไว้อยู่พักดูแลสวนนะครับ
เจ้าของชั้นเดียวเจ้าของ
ครับ
ฉีดยาฉีดไอ้นี่ฉีดยาหญ้าที่สวนมันก็ไปแล้ว
อ๋อ
แกก็ขายแกก็เสียดายนะมันก็ไม่
อืมโอ้พี่
ปัญหาเรื่องสุขภาพ
เสียดายสิ
เฮียครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ มาดูที่ครับ <laughs> สวยครับโอ้โหเฮีย ทำไว้ซะสวยเลยเนี่ย
ใช่
ไม่น่าขายนะเนี่ยเสียดาย
ไม่สบายไม่มีคนอยู่
โอ้
ไปหาไปรักษามาขอไปรักษา2 เดือนนู่นของ
เป็นไรอ่ะ
เป็นทั้งหัวใจความดัน
โอ้ย